ยับลงมา
เอาละครับ เราก็ไปที่การสร้างรายงานก็คือไปที่ Project แล้วก็ไป Add New Item แล้วก็ไปเลือก Reporting คลิกอันแรก อ่านบออก Add โหลด โอ้ยหึง add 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 ฟาดโคตรหึงเลย โปรแกรมคอมจนตายเลย
อืมว่าแล้ว
โอ้ย ไปแล้วก็เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ไปที่ Change New Connection ถังเลย ไปที่ OriDB
กูยอมแล้วล่ะ
ไปเลือกที่นามสกุลไฟล์ที่เราจะมาก็คือ
อิหยังเพื่อน
Microsoft
เฮ้ย
2.0 Access กด Next
นะตัวนี้บ่อยู่
ไปเลือกไฟล์ Database
บ่แม่นดอก
ที่เราสร้างไว้ กดโอเค เลือกนามสกุลไฟล์ Access กด Next เสร็จแล้วกด Finish จากนั้นมาเลือกตารางที่เราเพิ่มเข้ามา กด Next เลือกทั้งหมด กด Next กด Next กด Next Finish
คลินิกก็นก
Finish Finish
อืมอืม
ต่อไปมาที่ Project Add Windows Form ตั้งฟอร์มว่า report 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 add ปรับขยาย จากนั้นไปที่ Toolbox ไปเลือกกล่องเครื่องมือในหมวด Reporting Reporting เครื่องมือไม่พบ ไปที่ Project มาที่ Property ไปที่ Compile เลื่อนลงมา
หาหยังน้อมาใส่มันบ่ครบ
ไปที่ Compile Option
มันน้อยโพดจานเออ
เลือกเป็น
เบิ่งของข้อยอ่านบ่
Form สีธรรมดา โอเค โอ้ย ลืมเซฟไฟล์ Save all Save กลับมาที่ Compile Option เลือกเป็นสีธรรมดา โอเค กด Yes Yes แล้ว
โอ้ข้อมูลบ่ครบ
มาดับเบิลคลิกที่ form report report form report ก็จะขึ้นมีไอ report document ดึงมาใส่แบบ ยังไง report view viewer ดึงมาใส่แบบดื้อๆ ปั๊บ ปวดซ้ายพอ มากดลูกศรที่หัวมุมขวา เลือกไฟล์ report รายงานของเรา
จารย์เสของเจ้าได้ครบหน้าอยู่ของข้อยมันน้อยโพด
มาที่ report อันที่หนึ่ง ตกลง
อ๋อ เสกโลโซ
ปรับฟอร์มให้เรา
เสกโลโซ
เข้ากับ
เสกโลโซ
ให้ดูดี
เสกโลโซ
มาที่ Project
เสกโลโซ
Property
เสกโลโซ
Action มาเลือกฟอร์มเป็น Report แล้วก็ Start
นี่คือ รอ
Start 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 โอ้ปวดสาไปพร้อมเด้อ เดี๋ยว จะขึ้นเป็นหน้าตา แบบนี้ โอเค มาที่ฟอร์มหนึ่ง เราจะสร้างเมนูก็ไปคลิกที่ เมนู and toolbar ก็คลิกเมนู ลากมาใส่แบบดื้อๆอันแรกก็
ภาษาบ้านไผว่าเบิ่งของผมอยู่นี่
ข้อมูล ภาษาเด็กหน่อยไม่ดีแล้ว อันที่สองก็ ไฟล์ ดึงมาเป็นรายงาน ข้อมูล อันสุดท้ายคือออกจากโปรแกรม
ดื้อๆ เป็นดื้อ
ส่วนไอ จะสร้างให้แสดงเฉพาะรายงานข้อมูลก็ดับเบิลคลิกที่รายงานข้อมูล ให้ขึ้นเป็นหน้าต่างที่จะใส่โค้ด ก็พิมพ์ form report ที่เราสร้างไว้ให้เป็นรายงานแล้วก็ dot show คลิก แล้วก็ ไปที่คุณสมบัติเปลี่ยนการรันเป็น รันการเมืองแล้วก็ start debugging ปั๊บ ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ที่ทดสอบก็คือรายงานก็เป็นรายข้อมูลก็คลิก แล้วข้อมูลก็ขึ้นมา จบข่าว เรียน